สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดสระแก้ว เส้นทางท่องเที่ยวจาริกแสวงบุญในมิติทางศาสนา ไปเริ่มกันที่วัดสระแก้วพระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในตัวเมืองสระแก้ว โดยสร้างในปีพุทธศักราช 2453 มีระยะเวลาในการก่อสร้าง รวมแล้วประมาณ 13 ปีครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสระแก้ว เดิมชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดหัวหนอง หรือวัดศาลานอก ได้รับการยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น วัดมีเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่นก็คือหลวงพ่อทอง หรือพระครูรัตนสราธิคุณ เป็นที่เคารพรักนับถือของคนทั่วไป ท่านอบรมเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนา และมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการแพทย์แผนโบราณ และยังเป็นพระภิกษุผู้ทรงวิทยาคุณด้านไสยศาสตร์อีกด้วย แม้ท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่ปี 2523 ก็ยังมีประชาชนทั่วไปเคารพนับถือท่าน โดยมีคณะศิษย์ได้ร่วมกันสร้างรูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อไว้ณวิหารหลวงพ่อทองในวัดสระแก้วแห่งนี้ครับ จากวัดสระแก้วเราไปต่อกันที่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ โดยเดินทางตามถนนหมายเลข 317 ไปอีก 18 กิโลเมตร วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ตั้งอยู่บนเขาฉกรรจ์ มีหินปูนขนาดใหญ่ทั้ง 3 ลูกครับ ที่ตั้งเรียงติดกัน สูงชันทำแนวเกือบตั้งฉากกับพื้นดิน บนเขาแห่งนี้ก็มีถ้ำน้อยใหญ่ถึง 12 แห่ง แต่ที่ได้รับความนิยมและเปิดให้เข้าชมมีเพียงแห่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือถ้ำเขาทะลุ ซึ่งภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปให้นักท่องเที่ยวได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีบันไดประมาณ 300 ขั้น เดินขึ้นไปเพื่อจะไปชมจุดชมวิว เห็นทัศนียภาพที่สวยงามของอำเภอเขาฉกรรจ์ และบริเวณรอบเขาฉกรรจ์ก็ยังมีสวนรุกขชาตินี่แหละครับ เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่น มีแมกไม้ต่างๆ นานาชนิด นอกจากนี้บริเวณวัดยังมีลิงป่านะครับ เป็นลิงป่านับพันตัวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวก็สามารถให้อาหารลิงได้ แต่ต้องให้อย่างระมัดระวัง รวมถึงยังมีปรากฏการณ์ค้างคาวนับล้านตัวครับที่จะบินออกจากถ้ำในเวลาพบค่ำก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว หากจะรอชมค้างคาวบินออกก็ต้องรอชมเวลาประมาณ 6 โมงเย็น บริเวณรอบๆถ้ำเขาฉกรรจ์มีอาหารอร่อยๆและมีจุดชมวิวไว้บริการถ่ายรูปด้วย จากวัดถ้ำเขาฉกรรจ์เดินทางไปต่อกันที่วัดเขาป่าแก้ว อำเภอวังน้ำเย็น โดยวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ตั้ง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสระแก้วแห่งที่1สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะมีบรรยากาศที่สงบร่มรื่นเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรมวัดเขาป่าแก้วนั้นครับเนื่องจากเดิมบนเนินเขาสีเสียดนี้จะมีต้นสีเสียดขึ้นจำนวนมากและยังมีต้นแก้วขึ้นอยู่อีกมากมายมีลำต้นที่แข็งแรงสวยงามดอกหอมชื่อก็เพราะจึงใช้ตั้งชื่อเป็นวัดเขาป่าแก้วภายในวัดยังมีพระบรมสารีริกธาตุโดยได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในช่วงเทศกาลสงกรานต์เดือนเมษายนชาวอำเภอวังน้ำเย็นก็จะจัดงานประเพณีสงกรานต์และแห่พระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นประจำทุกปี จากวัดเขาป่าแก้วเราเดินทางไปที่วัดเขาลานอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วเป็นวัดที่อยู่บนเขาลานภายในวัดก็จะเห็นศาลาปฏิบัติธรรมและศาลาทรงกลมชั้นล่างส่วนชั้นบนกำลังจะสร้างนะครับจะสร้างเป็นโบสถ์และกุฏิสงฆ์หลังใหญ่ใช้เป็นลานปฏิบัติธรรมมีกุฏิสงฆ์บริเวณทางขึ้นอีกไม่กี่หลังก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมีทัศนียภาพที่สวยงามบริเวณวัดร่มรื่นมีลานธรรมใต้ต้นลานและร่มไทรมองเห็นวิวกว้าง360องศามีเทือกเขาสลับซับซ้อนแซมด้วยก้อนเมฆกับฟ้าครามๆอ่อนๆลมพัดเย็นปลอดโปร่งโล่งสบายใจเลยทีเดียวครับมาวัดเขาลานแห่งนี้ยังได้เห็นนกยุงมาอาศัยอยู่นับร้อยตัวมีการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติสามารถให้อาหารนกยุงอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวบางตัวก็เกาะอยู่บนระเบียงศาลามีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนมาวัดเขาลานอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วครับ จากวัดเขาลานไปกันที่ถ้ำน้ำเขาศิวะภายในถ้ำก็มีน้ำไหลออกมาตลอดทั้งปีถ้ำลึกประมาณ500เมตรภายในถ้ำจะเห็นหินงอกหินย้อยที่สวยงามบางบริเวณก็มีลักษณะคล้ายม่านและยังมีน้ำตกเล็กๆอยู่ภายในถ้ำอีกด้วยเหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยทางน้ำถ้ำเขาศิวะเป็นถ้ำน้ำที่ถูกค้นพบในปี 2519 ชาวบ้านได้เห็นปรากฏการณ์ประหลาดภายในถ้ำเป็นสิ่งประหลาดมีลำตัวเป็นสีแดงยาวพอประมาณมาแหวกว่ายเวียนรอบๆอุโบสถณบริเวณหยดน้ำทิพย์ชาวบ้านจึงเชื่อว่าในถ้ำแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีพญานาคราชอาศัยอยู่ส่วนน้ำที่หยดลงมานั้นก็เปรียบเสมือนน้ำอันศักดิ์สิทธิ์จากยอดเขาอันยิ่งใหญ่คอยประทานพรอันประเสริฐชาวบ้านจึงร่วมแรงร่วมใจตั้งศาลให้โดยใช้ชื่อว่าศาลปู่นาคาตั้งอยู่บริเวณปากถ้ำน้ำเขาศิวะแห่งนี้เพื่อให้ผู้ที่มาเที่ยวได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลครับจังหวัดสระแก้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานอีกมากมายมาสระแก้วอย่าลืมแวะซื้อของฝากของที่ระลึกของดีของจังหวัดสระแก้วครับและแวะทานอาหารอร่อยๆที่รอคอยท่านอยู่ครับ